สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วกับ Drive ในช่อง Handy Drive นะครับผม ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ สบายดีหรือเปล่าครับ ก็ stay safe นะครับ อยู่บ้านนะครับ ระวังอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ request มาให้ได้ทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับ skin care ที่ได้อยู่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็เคยทำไปรอบแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำอีกครั้งหนึ่งเนาะ skin care ของได้บอกตรงๆคือค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้จะมารีวิว Product แบรนด์หนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็คงรู้จักนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงพอสมควรว่ามันใช้ได้ดีเห็นผลนั่นก็คือ Lamer นั่นเองนะครับผม ก็ในครั้งนี้คลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวเหมือนผลจากการใช้นะครับ ส่วนตัวของผมนะส่วนตัวของผมว่ามันเป็นยังไงบ้าง จะไม่ได้แบบลงลึกลงลึกระบุถึงว่า Product ตัวนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างยังไงดีช่วยช่วยยังไงบ้าง อาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับ ผมจะแค่มารีวิวว่าหลังใช้สำหรับไดเองเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่าคลิปควรปรับปรุงยังไงบ้าง หรือว่า suggest ให้ทำคลิปอะไรในอนาคตก็คือเขียนมาได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปของผมเนี่ยไม่ค่อยมีคน subscribe เท่าไหร่นะครับผม ก็ผมอยากจะมี subscribe ที่แบบขึ้นเขามากกว่านี้นะครับ ยังไงก็ช่วย ช่วยสนับสนุนหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งหน้านะครับผม โอเคนะครับ ไม่ให้เสียเวลาละไปติดตามเลยครับผม โอเคนะครับ มาที่ตัวแรกเลยนะครับของไนท์ก็คือตัวนี้เลยครับปึ้งนี่ Treatment Lotion นะครับมันชื่อมันคือ Treatment Lotion The Treatment Lotion นะครับ นี่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ดีมากเลยผม recommend เลยนะครับผม เพราะว่าไดเนี่ยจะมีปัญหาว่าหลังจากอยู่เวรส่วนใหญ่จะอยู่เวรใช่ไหมครับ ตอนกลางคืนก็อดหลับอดนอน ผิวจะตามมาก็คือปัญหาผิวก็คือผิวจะแห้ง พอแห้งเสร็จปุ๊บหน้ามันก็จะมันมาก ขาดความชุ่มชื้นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ดีมากทา ตอนทำงานระหว่างตอนกลางคืนเนี้ยนอนตื่นเช้ามาหน้าฟูมากเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนน้ำตบ Product ก็คือมันก็คือน้ำธรรมดาเลยเหมือนน้ำตบธรรมดานะครับผมนี่ให้ดูก่อนนะครับ มันก็จะใสๆเนาะหนืดๆหน่อยไม่ถึงกับลื่นมากนะครับ แล้วก็เราก็จะถูอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่หน้าครับผมเพื่อนๆกด อันนี้กดปลอมนะฮะเดี๋ยวน้ำมันนะฮะกดกดกดอ่าเนี่ย หอมสดชื่นมาก ดูแพงมากกลิ่นของ La Mer เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปทดสอบที่เคาน์เตอร์ได้นะครับ ตัวนี้ชอบมาก ตอบโจทย์เรื่องความชุ่มชื้นนะครับผม แล้วก็ผิวกระจ่างใส แต่ไม่ได้ขาวมากขนาดนั้นนะครับ ก็ ตอบโจทย์มากตัวนี้นะครับผม ราคาอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าๆนี่เอง ตัวนี้เป็น product ที่ถูกที่สุดนะครับของของไลน์ของ La Mer เท่าที่จำได้นะครับ น่าจะถูกที่สุดนะครับน้ำตบตัวนี้นะครับ แต่คุณภาพนี่คือดีเยี่ยมมากเลย คะแนนความดีความงามเนี่ยผมให้ประมาณแปดทับสิบเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ recommend เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปดูนะครับ ตัวนี้ โอเคครับมาในตัวของเซรั่มนะครับ ได้ใช้เป็นตัวนี้ครับผม นี่ LA MER The Lifting Control Serum นะครับผมตัวนี้ โอเค นี่ตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ เป็นเซรั่มที่ใช้สำหรับตอนกลางวันตอนกลางคืนนะครับ ยิ่งช่วงกลางวันเนี่ยก็คือทาเนี่ยไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยดีมาก แล้วก็คือเราทาครีมกันแดดไปก็คือหน้าก็คือไม่มีผ่านเรื่องมันเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้านะครับทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์ลงนะครับ แล้วก็ช่วย lifting หน้า ผมรู้สึกว่ามันหน้ามันจะดูตึงๆขึ้นนะครับตื่นเช้ามาเนี่ย แต่อาจจะไม่เท่ากับการฉีดโบท็อกซ์นะฮะโบท็อกซ์นี่เห็นผลแน่นอนแต่ว่าระยะยาวนะฮะเราต้องบำรุงผิวพรรณเนาะตัวนี้ก็ผสม Miracle Board เยอะพอสมควรเลยแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ก็ไปดูไปหาแล้วกัน ตัวนี้ราคาก็สนนใช้ได้เลยนะครับแต่จำราคาไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนจำราคาไม่ได้เดี๋ยวลงแท็กให้นะครับผม ตัวนี้ใช้ดีมากแล้วก็กลิ่นคือค่อนข้างจะหอมมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็คือไปลองใช้ดูนะครับ ตัว Product เนี่ยไม่เหนียวไม่เหนียวเลยดีมากนะครับ ก็แนะนำเลยครับเซรั่ม ครับพอจบด้วยเซรั่มเราก็ตบด้วย eye cream ใช่ไหมครับผมนี่เลยครับนี่ eye cream ที่ได้ใช้อยู่เป็นประจำเห็นหรือเปล่านะฮะตัวนี้มีชื่อว่า La Mer The Eye Balm Intense นะครับมันเป็น eye cream แหละครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับกลิ่นจะค่อนข้างจะหอมมากด้านในนะฮะเป็นสีออกเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับทาเช้าเย็นนะครับโดยเฉพาะตัวนี้ช่วยมากเลยเรื่องความหมองคล้ำใต้ตานะครับแล้วก็ถุงใต้ตาโดยเฉพาะเวลาเราอยู่เวรทำงานตอนกลางคืนเนี่ยตาจะดูแบบหมองคล้ำเหนื่อยเพลียมากเลยนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์ได้มากนะครับตัวส่วนเรื่อง wrinkle ริ้วรอยเนี่ยคือผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับตัวตัวริ้วรอยที่ตาก็จะมีผ่านเรื่องรอยคล้ำมากกว่าตัวนี้คือจอบตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวดังตัวหนึ่งของ La Mer เลยนะครับเพื่อนๆราคาเนี่ยสนนอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน เก้าพัน ทำนองนี้แหละผมจำไม่ได้ละตัวนี้นะครับราคาก็ทำนองนี้ไม่ถึงหมื่นตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีมากเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปลองดูนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็กลิ่นค่อนข้างจะหอมมากเลยครับเพื่อนๆมาถึงตัวแม่ของงานนะครับของอะไรก็คือนี่เลยครับ Crème de la Mer ครับผมตัวนี้นะครับผมคิดว่าหลายๆคนก็คงใช้แล้วแหละใช้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นยายนะครับของอันนี้ของได้จะเป็นไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับไซส์กระปุกใหญ่มากใช้ได้เป็นปีเลยนะครับด้านในเป็นฝาแก้วเปิดจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ด้านในเป็น Product เป็นสีขาวเห็นไหมครับนี่ กลิ่นหอมมากเลยครับทุกคนเวลา เวลาตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะตอบโจทย์มากใช้ช่วงตอนกลางคืนนะครับตอนนอนนะครับมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากตัวนี้คือดีมากเพราะได้มีผ่านเรื่องผิวแห้งใช่ไหมครับพอผิวแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ดูแลรูขุมขนมันจะจะกว้างขึ้นแล้วก็มันจะขับมันมากขึ้นนะครับทำให้หน้ามันระหว่างวันแล้วก็ทำให้เกิดสิวตามมานะครับตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากนะครับจะใช้ได้จะใช้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวไปนะครับผมเดี๋ยวมารีวิว how to use นะฮะ how to use นี่ก็เปิดฝาออกมานะครับ อย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็ตักครีมขึ้นมา มันจะมีไม้พายเพื่อนๆเอาไว้ตักครีม แต่เดี๋ยวสาธิตจากตรงนี้แล้วกันนะครับ เสียดาย เอาจากปลายฝานี้แล้วกันนะครับผม เวลาใช้อ่ะครีมดาลาแมเนี่ย หลายๆคนจะมีปัญหาเรื่อง สิวขึ้น มีคนบอกว่าสิวขึ้น ทำไมถึงใช้ครั้งแรกว่าสิวขึ้น มันมี trick มีเทคนิคนะครับได้ว่า คือเวลาเราใช้ครีมเราตักมาประมาณนี้นะครับ เท่าเม็ด เม็ดถั่วเล็กๆเขาบอกประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าเท่าไข่มุกนะฮะ ใส่สองนิ้วตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ warm ก่อน การ warm ก็คือทำให้ครีมสีขาวๆตรงนี้นะครับ มันเป็น ออกมาเป็นใสเลยอะทุกคนนึกออกปะก็คือตอนแรกมันจะเป็นสีขาวใช่ไหม ถ้าเรา warm ตรงนี้นะครับ warm ให้มันดีๆอะโทษนะฮะ ไม่ค่อยเห็น มันจะเป็นสีขาวเป็นน้ำใสๆเลยครับทุกคน นะฮะ เดี๋ยวดูทำให้ดูนะครับ warm ไปสำหรับคนที่มีเวลานะฮะ ตอนกลางคืนเรามีเวลาเหลือเฟืออยู่แล้ว ดู Netflix อะไรไปก็ warm ไป warm จนกระทั่งครีมมันแบบเป็นใสๆเงี้ยทุกคน นี่เห็นไหมเห็นไหม จากที่แบบเยอะๆมันใส มันจะเป็นน้ำใสๆเลยผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเราก็มากด tap นะครับ tap มาที่หน้านะฮะ tap เนี่ยใต้ตาจมูกนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็คอนะฮะอันนี้ไม่ได้ tap ที่หน้าเดี๋ยวหน้ามันเดี๋ยวออกคลิปออกมาไม่สวย <laughs> อันนี้คือสาธิต tap ที่คอนะครับกลิ่นมันจะหอมมากเลยครับทุกคนแบบ ดูรวยอ่ะ <laughs> บอกไม่ถูกกลิ่นแบบกลิ่นผู้ดีหน่อยชอบมากเลยนะฮะตัวนี้ ตัวนี้หลายคนจะคิดว่าเอ้ยมันจะพอเหรอสำหรับ สำหรับทั้งคืนนะครับ overnight มันจะช่วยอะไรได้บ้างนะฮะตัวนี้มันจะเคลือบอยู่ที่ผิวการกดเนี่ยก็จะทำให้ตัวครีมนะมันเคลือบอยู่ที่ผิวพอตอนเช้าตื่นมาปุ๊บเนี่ยผิวมันจะชุ่มชื้นมากเลยครับเพื่อนๆแล้วมันจะเด้งมันจะฟูเลยเออดีมากตัวนี้คือคือชอบมากตัวกระปุกหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถแบ่งใส่ packaging เล็กๆนะครับ โอ้ใช้ได้นานกระปุกหนึ่งใช้ได้ก็ได้เป็นปีผมว่าคุ้มนะครับกับการซื้อเนี่ยราคาก็คือหมื่น up เนี่ยจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวขึ้นราคาให้ตัวนี้นะครับอันนี้ซื้อที่ King Power นะครับมันก็จะลดราคาหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วคือดีมากเป็นครีมที่ชอบมากใช้ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับก็ถือว่า โอเคมากมีความสุขกับการใช้นะครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะในการลงทุนเกี่ยวกับผิวนะเพราะว่าผิวเนี่ย หน้าเรามีหน้าเดียวอะนึกออกปะครับเราต้องดูแลให้มันดีที่สุดเพราะฉะนั้นตัวนี้นะฮะก็เป็นหนึ่งที่หนึ่ง product ที่ได้แนะนำของ La Mer นะครับนั่นก็คือ Crème de la Mer นั่นเองนะครับผมมีหลายคนนะครับรีวิวว่าหลังใช้ La Mer มีปัญหาว่าสิวเกิดขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าปัญหานี้มันน่าจะมาจากที่การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ถูกต้องประเภทว่าบางคนอาจจะป้ายตัวครีมใต้ product ไปที่หน้าแล้วก็คือ apply เลยอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ warm ให้มันดีก่อนผมว่าตอนนั้นมันจะค่อนข้างจะเหนียวเนาะมันก็มีโอกาสไปอุดตันกับที่หน้าที่รูขุมขนได้ก็เลยทำให้เกิดสิวตามมาแต่อีกปัญหาหนึ่งก็อาจจะเป็นด้วยน้ำหอมของ La Mer เพราะว่าตัว Product ตัวนี้มันจะใส่น้ำหอมหน่อยนะครับของ La Mer มันก็ทำให้หลายคนที่แพ้น้ำหอมอาจจะมีปัญหาแพ้ได้นะครับแต่ว่า ได้ใช้อ่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับค่อนค่อนข้างจะดีมากนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็น Product ทั้งหมดของกลุ่ม La Mer ที่ได้จะแนะนำนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ไปลองดูได้ไป test ก่อนได้เขามีไซส์เล็กๆ ขายนะครับ ไม่ต้องรีบซื้อกระปุกใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปติดตามดูนะครับ ที่เคาน์เตอร์ของ La Mer นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ คงจะชอบคลิปในวันนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อรอบหน้าจะได้มีคลิปดีออกมาแล้วก็จะได้เห็นเป็นคนแรกกลุ่มแรกเลยนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ